วันนี้เราเรา จะมานั่งเคลียร์ mod mod หนึ่งที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นตอนนี้กลายเป็น mod ชั้นนำระดับ เอ่อ community Friday Night Funkin' นั้นถึงกันขั้นกล่าวขานกันเลยทีเดียวว่าเป็น mod ที่เป็น mod ที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพ มากๆ mod หนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับผม อืม เพลงนี้รู้เลยว่า mod อะไร ถ้าได้อย่างชอบ mod นี้จริงๆเลยฮะแหมจะว่าไป ก็คือเราจะมานั่งเคลียร์ Expurgation นะผม เคลียร์ให้มันผ่านภายในไลฟ์นี้นี่แหละนะ ถ้าเกิดมันผ่านไม่ได้ก็ ขอบคุณครับ <laughs> ผมได้ขอบคุณครับก่อนเลยอะรีบขอบคุณครับแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่า เออ เออเออเออ มันต้องจบในไลฟ์นี้ผมต้องผ่านมาให้ได้แค่นั้นแหละ First try เงย เออเออเออแต่ผมชอบเพลงนี้มากเลยนะ แต่มัน unfair มากเลยนะอันเนี้ย ฉันเล่นสิบแปดรอบยังไม่ผ่านสักที เออ อูจี ผมอยากชอบเพลงเขาอะไรอ่ะ ติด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  อ่าเตอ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  เตอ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ โอ้โห shit อ่ะ โอ้ fuck โอ้ โอ้มา ตื้อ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 เฮ้ยยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งตื้อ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 เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าแตกอย่าแตกเดี๋ยว อย่าอย่า อย่า ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาเชี่ย โอ้ยมันจะมันจะจบแล้วอ่ะมันจะจบแล้วอ่ะอีกนิดนึงอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงจริงๆมันอีกนิดนึงจริงๆนะมัน เฮ้ยมันจะจบเพลงแล้วอ่ะมันคือมันดึงเอาสุดเลยอ่ะมันดึงเอาสุดเลยอ่ะ ที่มัน ปี้ อันนี้ไม่นับตาอันนี้ไม่นับตา อันนี้อันนี้หมดยากมากเลย เกนชินเกนชินอันนี้ผมผมเล่นเกนชินเสร็จแล้วไงฮะ อ้าวโจหัวเกนชิน อ๋อผมลืมอ๋อผมอันนี้ผมผมเล่นเกนชินเสร็จแล้วนะคุณเอ็ม ก็เลยแบบมานั่งเคลียร์อันนี้ต่อ ปวดนิ้วอ่ะปวดนิ้วผมปวดนิ้วจริงนะเนี่ย อุ้ย กดไม่ไป ช่วงนี้กดไม่ไปอ่ะนิ้วมันไม่ไปแล้วอ่ะ มันนิ้วมันนิ้วไม่ไหวแล้ว <laughs> มันนิ้วผมไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรจะมาดึงเหรอไม่มีทางหรอกสวัสดีครับใครมาน่ารักมากเลยกดติดตามได้นะผมสวัสดีครับ อ่าขอโทษขอให้ที่ไม่ได้ได้เกนชินนะเพราะเกนชินหมดแล้วผมเล่นผมเล่นเสร็จแล้วน่ะ โอเคเดี๋ยว โอเค มันต้องผ่านมันต้องผ่านมันต้องต้องผ่านมันต้องต้องต้องผ่านผ่านเมื่อไหร่จะกลับเข้าไปเล่นเกชินแล้วนี่ ผมว่าไม่น่าผ่านอ่ะโคตรยากเลย มา ตื้อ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 เฮ้ยเฮ้ยจะผ่านหรือเปล่าดูต้องดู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 ตื้อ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  เออตื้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 อ เฮ้ย ตื้อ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 เฮ้ยผ่านผ่านแล้ว ทั้งหมด ยี่สิบสองรอบ จากเล่นทั้งหมดมา ยี่สิบสองรอบ อ้อ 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 ยี่สิบสองรอบอ่าฮะนอนก่อน ขอพักนิ้วก่อน ได้นี่มาละ เมียว อ้อ อ้อ มีชัยนะเรียบร้อย จบเกมทักทีนะผมผมใช้เวลาจริงๆเนี่ยจริงๆนั่นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเล่นเพลงนี้มาก็คือวันศุกร์ที่แล้วก็คือค้างไปที่สิบแปดรอบตอนนี้นับมาทั้งหมดก็คือประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รอบถึงจะผ่านเฮ้ยนี่มันผ่านน้อยกว่าเฮลคราวอย่างนั้นน่ะ ว่าไปนั่นไปแล้วนะเราจะไปเล่นเกนชินกันต่อนะครับผม